สวัสดีครับ มีใครเข้ามาบ้างบ่เนี่ย ยามเย็นนานๆไลฟ์ที
กินเนื้อบ้างไหมคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ซีคอนบางแคนะครับ งาน Amazing ไก่ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มา เราจะมาดูในงานว่ามีอะไรกันบ้างนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์งานด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับพุกครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับ ก็เขามีงาน Amazing ไก่ก็มีไก่หลายสายพันธุ์ แล้วก็เจอขาประจำโปเต้นะครับ โปเต้ โปเต้เขามีเรื่องของ ตักปลามหาสนุกแล้วก็ป้อนป้อนนมปลาคาร์ฟ ครับ นี่น้องๆกำลังเล่นปลาอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูในงานกัน สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวดูในงานกันนะครับ งาน Amazing ไก่ เขามีอะไรบ้าง อ้าวสวัสดีครับแอดสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับแอดทักทายหน่อยทักทายหน่อย โอเค <laughs> นะครับ เดี๋ยวเขามีอะไรกันบ้าง สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับสาธิตครับ สวัสดีครับคุณสถิตครับ งาน Amazing ไก่นะครับ จะมี ซิลกี้นะครับ นี่ครับ ตุ๊กตาซิลกี้นะครับ เดี๋ยวเราดูในงานว่ามีอะไรกันบ้าง มุมนี้ก็เป็นมุมของโปเต้อีกมุมหนึ่ง ตรงนี้ ตรงนี้ระบายสีปูนมาสเตอร์นะครับ สามสิบบาท อันนั้นกำลังเล่นกันอยู่เลย สนุกไหมลูก สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ พามาดูงานที่ซีคอนนะครับ งาน Amazing ไก่ แล้วนี่ก็มีป้อนอาหารลูกเจี๊ยบด้วย โอ้ใครคิดเนี่ยไอเดียดีดีป้อนอาหารลูกเจี๊ยบ นี่นะครับ ป้อนอาหารลูกเจี๊ยบนี่ป้อนไงเอ่ย ป้อนไงเอ่ย
อันนี้เป็น
ป้อนนี้ใช่ไหมตัก
ใช่ครับ
ไหนลอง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 สาธิตป้อนอาหารลูกเจี๊ยบให้ดูหน่อย นี่ป้อนอาหารลูกเจี๊ยบนะครับทำงี้นะครับ
เจี๊ยบไก่เนี้ยตัวละห้าสิบบาท
อืม สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พามาดูงาน Amazing ไก่ที่ซีคอนบางแคนะครับ นี่ก็จะจะมีไก่หลายสายพันธุ์ เดี๋ยวเราดู รอบบริเวณงาน นานๆไลฟ์สดทีนะครับ ไม่มีไม่มีแจกนกนะวันนี้ไม่มีแจกนก สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมพาดูงานก่อน ว่า ในงานที่ซีคอนเขามีอะไรบ้าง สวัสดีทุกคนนะครับ ไปช่วยทุก อ้าวเหรอจานมิวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะมาเจออีกครับจานมิว อันนี้ครับไก่ซิลกี้ขนกลับ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละสายพันธุ์เลยว่ามีอะไรบ้างไก่ ไก่ซิลกี้ขนจับนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับขนจะย้อนกลับมานะครับเดี๋ยวเราพาดูงานนิดนึงเพื่อนๆจะได้รู้จักไก่แล้วอย่าลืมนะครับวันที่สองนะครับพฤษภาคมเรามีงานที่หอ ชมเมืองสมุทรปราการนะครับเรามีงานประกวด ไก่พื้นเมืองสวยงามนะครับแล้วก็มีเรื่องของการแข่งขันนกกรงหัวจุกแฟนซีวันที่สองพฤษภานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูงานในในนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีร้านนะครับแคคตัสนะครับ มาจำหน่ายด้วย อยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พามาแนะนำไก่สายพันธุ์ไก่นิดนึง อันนี้ไก่โปแลนด์นะครับไก่โปแลนด์ ไก่โปแลนด์นี่ก็มามีถิ่นกำเนิดจากฝรั่งเศสและฮอลแลนด์นะครับ มาดูหน้าตากันเลยดีกว่าไก่โปแลนด์เป็นไง นี่ไก่โปแลนด์ รูปหล่อไหม อุ้ย ตีมือเลย ตีมือเลยตกใจ นี่ดูนี่ ไก่โปแลนด์นะครับ นี่ไก่โปแลนด์เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับไก่ยักษ์บราม่า ตัวนี้ไปโชว์ที่งานที่อิมแพคเมืองทองมาแล้วนะครับ เป็นตัวที่ใหญ่นะครับเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมของอินเดียนะครับมาดูกันเลยครับขนาดตัว นี่ไก่ยักษ์บราม่า หล่อไหมครับอย่างใหญ่ โอ้ทักทายด้วยทักทาย นี่ไก่ยักษ์บราม่านะครับ นี่ครับ งานมีถึงวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ Amazing ไก่นะครับ งานมีถึงวันที่สิบ แปดเมษายนนะครับ ซีคอนบางแค เดี๋ยวพาไปแนะนำสายพันธุ์ไก่นิดนึง นะครับไล่ดูทีละตัวเลยบางคน ยังไม่เคยเห็นไม่รู้จักนะครับเผื่ออยากได้แวะมาซื้อได้ เราเอาด้านนี้ก่อน อันนี้ครับ ไก่ไลท์ซักเซ็ก นี่ครับตัวนี้นะครับ สายพันธุ์อะไร นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ อันนี้สเปนหน้าขาว White Face Spanish เป็นยังไง มาดูหน้าตากัน เฮ้ หันมาสิ หางเจ้าไปไหนแล้วเนี่ย นี่ครับ ไก่สเปนหน้าขาว นะครับ มา White Dot มาดู White Dot ไก่ไข่ที่มีราคาสูงที่สุดนะครับ มีถิ่นกำเนิดในอเมริกา โอ้โหกำลังนอนกันเลย กกไข่อยู่หรือเปล่า ตัวนี้จะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่แล้ว น่าจะนอนกกไข่อยู่แล้วเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ไก่ดีเอ ดี ดีเอ็นเวอร์โอ้ไม่เคยเจอเลย ถิ่นกำเนิดจากเบลเยียม เขาเป็นยังไงมาดูกัน นี่ สวยงามหลายสายพันธุ์เลยนะ บางสายพันธุ์ยังไม่เคยรู้จักเลย นะครับ นี่ครับ ที่ซีคอนบางแคนะครับ มีงาน Amazing ไก่ถึงวันที่สิบแปดนะครับ มาดูไก่ชนแคระอังกฤษ มาดูกันไว้เดี๋ยวเผื่ออดัมจะจัดกิจกรรมแปลกๆให้กับคนรักไก่นะ อันนี้มันไม่ได้ไก่ชนมาตีกันนะ โชว์ความสวยงามนะครับ ไก่ชนแคระ ดูครับท่าทางสง่างามนะครับ ตะกี้ดูไก่ยักษ์บราม่าไปแล้วมาดูไก่ยักษ์บราซิลบ้าง นี่ตัวก็ไม่เล็ก สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่ครับ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียมาเลย สำหรับไก่ชนยักษ์บราซิลนะครับ นี่นี่นี่ไก่ชนแคระไก่ชนแคระ ไก่ชนแคระ อันนี้ ดูหงอนเขาจะต่างกันนะครับ กับไก่ชนของโมเดิร์นเกมอังกฤษนะครับ สีสันสวยงามนะครับ อ่ะไก่ชนมีหลายสายพันธุ์ มีทั้งอังกฤษทั้งไทยนะครับมาเจอชนแคระญี่ปุ่นบ้าง เขาบอกว่าหน้ายับดุดันตัวหนาตันหงอนเต็มกระหม่อมมาดูสิเป็นยังไง นี่ไก่ชนแคระญี่ปุ่น เออ อันนี้โอ้โหมีหลายลายลายก็สวยมากนะเนี่ย โอ้โหไก่ไก่ไทยไม่กลัวครับ ไก่ไทยขันโชว์ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้น โอ้ไก่บ้านเรานี่มีหลายสายพันธุ์จริงเยอะจริงๆนี่ไก่ดำอินโดนีเซีย รู้สึกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับจะมีประกวดไก่ดำอินโดนีเซียนี่ที่ตลาดกลางปลาสวยงามฟิชวิลเลจด้วย มาดูหน้าตาไก่ดำกัน นี่ครับไก่ดำอินโดนีเซียนะครับ เดี๋ยวมีประกวดสวยงามที่ตลาดกลางปลาสวยงามฟิชวิลเลจด้วย นะครับ อ่ะมาดูตรงนี้มั่งไก่โรสคอม หงอนกุหลาบหงอนกุหลาบเป็นยังไงโรสคอมหงอนกุหลาบ นี่ครับไก่ที่มีหงอนกุหลาบนะครับ ตัวผู้สวยงามเลยนะครับไปไหนแล้วลูก เดินไปสักไกลเลยมีตัวผู้ตัวเดียวนะ อยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับ งาน Amazing ไก่มีถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ ตัวนี้คุ้นคุ้นกันดีอยู่แล้วนะครับไก่มินิโคชินนะครับ มาดูความสวยงามมีทั้งขนย้อนด้วยนะครับขนย้อนขนกลับ นะครับ นี่คือมินิโคชินนะครับก็มีหลายสีหลายลายนะครับ โอ้เยอะจริงๆเลยงานนี้ ไก่ล้วนๆอ่า อันนี้มาดูบ้างตัวต่อไปเป็นไก่ซีไบต์นะครับ ลายสวยลายสวยมากนะครับไก่ซีไบต์เดี๋ยวมาดูกันครับ ลายสวยขนาดไหน นี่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 มาแล้วมาแล้ว ใจเย็นลูก จะตีเหรอ โอ้ดูสีสัน โอ้สวยงาม สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ พามาดูไก่ ที่ซีคอนบางแค เขามีงาน Amazing ไก่ถึงวันที่ สิบแปด เมษายนรีบมาก่อน ช่วงนี้โควิดแรง นะครับ โอ้โหขันโชว์ขันโชว์เพื่อนๆเลยสวยงามจริง นะครับมาดูด้านอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไร กรงสวยงามไหมเนี่ย อันนี้มินิบราม่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นก่อนแล้วกัน มาดูไก่นี่ไก่หัวเราะไก่หัวเราะ ไก่หัวเราะเป็นไงเคยที่จะจัดงานประกวดตั้งนานแล้ว ไก่หัวเราะต้องรอต้องรอเขาขันนะเขาขันเขาจะ ขันยาวมาก จริงๆเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักสายพันธุ์เราก็จะมองว่า เขาก็คือไก่นั่นเองอ่ะที่เห็นทุกทุกตัวเนี่ยคือไก่หมดเลย มันต่างกันตรงไหนต้องมาศึกษานะครับแต่ละสายพันธุ์เขาจะมี ลักษณะเด่นความสวยงามและ เอกลักษณ์ของเขาแตกต่างกันไปนะครับอันนี้ไก่ฟีนิกซ์หางยาวมากนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พามาชมไก่ก่อนนะครับ ไก่ในเล้านะครับนี่ไก่ฟีนิกซ์ หางยาวๆแต่อันนี้คอนเขาเตี้ยนะครับเลยไม่ค่อยเห็นหางเขานะครับ งานที่ซีคอนนะครับบางแคมีถึงวันที่สิบแปดเมษายน นะครับอันนี้โชว์เกิน โชว์เกินเป็นยังไงโชว์เกินเขาจะไม่มีขนที่คอนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับโชว์เกินเป็นอย่างนี้ครับ นี่ไก่นะครับไก่ โอ้ดูเนื้อเนื้อเนื้อตัวโชว์เกิน คนมองนึกว่านกกระจอกเทศหรือเปล่าไม่ใช่นะไก่นะครับ เอาขันแล้วขันแล้วขันแล้วครับ เอาขันอีกทีดิลูก ขันอีกทีดิไก่หัวเราะขันอีกที ขันเอาขันหน่อยเร็ว มา เออรู้งานหน่อยรู้งานหน่อยทำไมหัวเราะสั้นยังอ่ะ หัวเราะสั้นไปหน่อยไก่หัวเราะนะครับ อันนี้มินิบาม่า มินิบาม่านะครับ วันนี้พาไปดูไก่ก่อนครับ เดี๋ยวพาไปดูนกวันอื่นนะครับนกโดยเฉพาะนกหงส์หยกทีมแปดริ้วเดี๋ยวเขามีแจกของรางวัลอีกนะครับสำหรับนกหงส์หยกแปดริ้วนะครับ มาดูไก่ก่อนดีกว่าไก่มินิบาม่านะครับ สวยงามอีกสายพันธุ์หนึ่งครับสวยงามเลยนี่ อันนี้จะไซส์เล็กหน่อยนะครับแต่ว่าโอ้โหขนสวยงามมาก เดี๋ยวช่วง วันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับมิถุนายนก็ มีจัดประกวดไก่สวยงามเหมือนกันนะครับที่ตลาดปลาฟิชวิลเลจนะครับ เตรียมตัวไปชมกันได้นะครับอันนั้นก็จะชุดใหญ่เหมือนกันครับ ที่ ตลาดกลางปลาสวยงามนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะงาน งาน Amazing ไก่ ที่ซีคอนบางแคนะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไก่จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับไก่นะครับมีหลายอย่าง แต่ชอบมาก เดี๋ยวไปดูลูกเจี๊ยบก่อนก่อนที่จะ ก่อนที่จะบอกลากันวันนี้นะครับไปดูเขา มีลูกเจี๊ยบขายด้วย นะครับ มีไก่มาจำหน่ายด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของน้องๆนะครับ ที่ ระบายสีนะครับ ปูนปลาสเตอร์ โซน โซนที่จัดงาน Amazing ไก่ก็อยู่แถวเชสเตอร์กิลกับ เค เอฟ ซี นะครับของซีคอนบางแค นะครับส่วนกิจกรรมนกหงส์หยกไทยนะครับเดี๋ยวรอติดตามทีมหงส์หยกแปดริ้วประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับ เห็นว่าจะกู้กลุ่มกลับมาได้แล้วนะครับหงส์หยกแปดริ้วนะครับ นี่ครับ ผมอยู่กับ brand ambassador ไก่ซิลกี้เลยครับ พี่นิ้งเป็นไงบ้างพี่คุยคุยนิดหนึ่งเรื่องงานไก่
จ้ะจ้ะ
ครับผมเอาเลยพี่
นั่งนั่งคุยอย่างนี้เลยนะ
อ้าวคุยเลยพี่
เอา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 เรื่องไก่ก็คงไม่มีอะไรหน้าที่ของพี่ก็คงเผยแพร่
ครับ
เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักไปเรื่อยๆ
ครับผม
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับโอกาสพอดีเรามาจัดงานที่เนี่ยห้างซีคอนเป็นห้างที่ค่อนข้างใจดี
ครับ
เอื้อเฟื้อทั้งสถานที่จัดทำสถานที่จัดทำกรงจัดทำคอกทุกอย่างให้หมดเลย
เราเอาเรานำแต่ไก่มาอย่างเดียว
ต้องเราขนแค่ไก่มาแล้วเราก็ มาให้ความรู้กับลูกค้าในงานนี้บ้างตามที่ตามที่เราว่างตามที่เราสะดวกแล้วก็ตามที่เรามีเสียงเพราะว่าจัดงานมาสองวันเสียงหมดอีกแล้ว
ครับพี่
ครับผม
ครับนี่ครับก็อยู่กับพี่นิ้งนะครับมาทักทายกันได้นะครับ
ครับผม
อยู่ถึงวันที่สิบแปดนะครับพี่
ก็เราจัดงานมาทั้งหมดสิบวันวันนี้วันที่สองเพราะฉะนั้นเราอยู่ถึงวันที่สิบแปดครับ
ครับอ่าแวะมาเที่ยวมาเยี่ยมชมกันได้นะครับไม่ต้องกลัวโควิดนะครับถ้าเราป้องกันตัวกันดีๆนะครับ
อ่า
ก็มาทักทายกันมาให้กำลังใจกันวันนี้ถือว่ามาให้กำลังใจพี่นิ้ง
ครับผม
สุดหล่อของเราแล้วงานต่อไปมีที่ไหนครับพี่
งานต่อไปก็คงจะเป็นงานของอดัมละ
อ๋อ
เดือนมิถุนาครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมจะมีขั้นกลางเดือนพฤษภาวันที่สอง
เอาเหรอโอเคแล้วเดี๋ยวเราอัปเดตกัน
ได้ไปไปหอชมเมืองกัน
จ้ะ จ้ะ
ที่สมุทรปราการอ่าครับวันนี้ พามางาน Amazing ไก่นะครับซีคอนบางแคฝากไว้ด้วยสำหรับคนรักสัตว์นะครับโดยเฉพาะไก่สวยงามสายพันธุ์ต่างประเทศ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับกิจกรรมรอบที่สองนี้นะคะขอต้อนรับลูกค้า
อ๋อเขามีกิจกรรมด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักครู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทุกท่านเข้าสู่งาน Amazing ไก่ ยี่สิบ สายพันธุ์นะคะสำหรับงานนี้นะคะ
เขามีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ
เราก็จัดตั้งแต่ว่าวันที่ เก้า นะคะจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ
ครับ
จัดด้วยกันนะคะ สิบ วันเต็มๆจุๆเลยนะคะและภายในงานของเรานะคะ ก็มีไก่นะคะมากกว่า ยี่สิบ สายพันธุ์นะคะ ในงานของเรา และยังมีกิจกรรมมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะคะ เก็บไข่นะคะ จากแม่ไก่นะคะ และก็ยังมี แจกนะคะ ระบายสีปูนปลาสเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ รวมถึงไข่นะคะ สดๆจากฟาร์มนะคะ เป็นไข่นาทีทองนะคะ แต่สำหรับวันนี้ไข่นาทีทองของเราหมดไปแล้วนะคะ ลูกค้าคนไหนอยากได้ไข่นาทีทองนะคะ เชิญมาเที่ยวได้อีกทีวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะมี ไข่นะคะ สดๆ ไข่เบอร์หนึ่ง สิบใบราคา ยี่สิบเก้า บาทนะคะ พรุ่งนี้เรามีอีกเช่นเดียวกันค่ะ เรามีทุกวันจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายนเลย สำหรับตอนนี้นะคะ ที่เรากำลังเปิดอยู่ก็จะเป็นเก็บไข่จากแม่ไก่นะคะ เพียงแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วน้องๆก็เข้าไปเก็บไข่กันบุฟเฟ่ได้เลยนะคะ เก็บได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าทำไข่แตกนะคะ หรือว่าเดินเก็บไข่นะ ก็อดได้ไข่กลับบ้านไปเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่เดินช้อปปิ้งภายในงานของเรานะคะ ซื้อครบ สองร้านค้านะคะ หรือว่าซื้อครบ สองร้อย บาทแล้วนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็สามารถเดินมารับคูปองนะคะ เพื่อที่จะเอาไปแลกตุ๊กตาปูนโปสเตอร์พลาสเตอร์นะคะ แล้วก็ ระบายสีไข่นะคะ นับตรงด้านหน้าของ
นะครับ
เล้าแม่ไก่ได้เลยนะคะ
ประชาสัมพันธ์ อีกครั้งนะครับ Amazing ไก่ ยี่สิบ สายพันธุ์มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเราไปพบกันอีกครั้งวันที่ สอง พฤษภาคมที่หอชมเมืองสมุทรปราการแล้วก็ไปเจอกันที่งานใหญ่อีกครั้งกับเดือนมิถุนายนนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนครับจัดงานสารพัดสัตว์นะครับเดี๋ยวไปพบกันได้ที่ตลาดกลางปลาสวยงามฟิตวิลเลจวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม